ครับ <coughs> ครับ สวัสดีครับผม อันนี้ก็ห่างหายจากการไลฟ์มานานนะครับสำหรับใน ช่อง Channel นะครับ ไร่แสงสุรีครับ ก็วันนี้จะพามาดู เป็นเมลอนนะครับ ก็รอบนี้จะเป็นเน้นเป็นที่ พันธุ์ไข่มังกรกับตัว แสนหวานนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูฝั่ง ไข่มังกรนะครับ ลักษณะต้นลักษณะใบลักษณะนี้ครับ นี่ก็งดน้ำมา ประมาณ10วัน ไม่ได้งดนะครับ ก็คือลดปริมาณลงประมาณจนเหลือ 30% ได้เพราะว่า อันนี้คือปลูกช่วงเมษาครับคือผมไม่กล้าลดแบบตัดน้ำทันทีไม่งั้นคือตายแน่ๆครับตายทันทีสนิทเลย อันนี้ก็คือเอา งดให้มันเหลือประมาณ 30% ให้ใบมันสลดๆประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูให้ดูนะครับ ก็พันธุ์ไข่มังกรก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือลูกที่เป็นเกรด A ครับนี่ผม mark เกรดไว้หมดแล้วแต่ละลูกแต่ละลูก นี่ อันนี้ B ก็ย่อมหน่อย นี่แต่ก็คือสวยเหมือนกัน ก็ต่างกันตรงที่น้ำหนักครับ นี่ครับ ส่วนนี้เป็น ที่ผมปลูกเทสเป็นเชลบี้ไว้ ตอนแรกว่าจะถอนทิ้งตอนแรกไม่ไหว ตอนหลังได้ พ่นซิลิคอนเข้าไปช่วยก็คือได้ฟื้นขึ้นมาหน่อย แต่มันก็ชะงักการโตครับ ก็เอาไว้กินเองเล่นๆไป อันนี้ก็เป็นไข่มังกรล้วนๆเนี่ยฝั่งนี้ ก็นี้ ประมาณนี้ครับ น้ำหนักเฉลี่ยถ้าอยู่ ริมๆอยู่ตรงขอบที่ได้แสงดีก็จะอยู่2โลไป2โลนิดๆนะครับ จะมีช่วงแถวที่กงกลางๆเนี่ย มันจะโดนแสงบังเยอะหน่อย อันนั้นคือโลได้โลปลายๆตรงนั้น แต่ถ้าได้แสงดีๆต้นเนี้ยก็จะ เนี้ย ก็สมบูรณ์ดี ทีนี้มาดูตัว แสนหวานนะครับ แสนหวานก็ประมาณนี้ ลายนี้ เดือนเต็มสมบูรณ์แล้ว ใบใกล้ลูกก็ซีดหมดแล้ว A B ประมาณนี้นะครับ ก็แสนหวานจะทนร้อนได้ดีกว่านะ อันนี้คือขนาดให้น้ำเหลือแค่ 30% ก็คือไม่มีสลดเลยนะครับ แล้วก็แดด อันนี้คือแดดในโรงเรือนนะ ในโรงเรือนตอนกลางวันคือร้อนมหาโหดมาก คือคนเข้าไม่ได้เลยครับ แต่ตัวแสนหวานเอาอยู่นะ ขนาดลดน้ำเหลือ 30% อะ ถือว่าทนมาก ก็ให้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ แต่แสนหวานขนาดผลมันจะไม่ค่อยได้ใหญ่มาก โลกลางๆจนถึงโลปลายๆนะก็โลปลายๆประมาณเนี้ย นี่ครับ นี่ นี่ นี่เอง นี่ครับ อันนี้คือแสนหวานฝั่งแสนหวาน ก็ตอนนี้ที่สั่งไปไซส์ A จะเต็มหมดแล้วจะเหลือเป็นไซส์ B นะครับ ทั้ง2ชนิดทั้งไข่มังกรทั้งแสนหวานจะเป็นไซส์เกรด B ก็คือขนาดย่อมลงมาหน่อย อย่างเช่นเนี้ย อย่างนี้ก็ B นะ เนี่ย นี่ก็ B มันก็ไม่ได้เล็กนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนั้นก็ไข่มังกร ก็ใครสนใจยังทักมาสอบถามในเพจได้นะครับ เพจตอบได้ตลอดเลย ใน YouTube นี่บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ล็อกอินเข้ามา เนี่ยอันนี้ไข่มังกรลูกนี้ อันนี้ไว้2ลูกเลย ต้นนี้ไว้2ลูก2แขนง แขนงละลูก อันนี้ไว้ได้แสงดี น้ำหนักดี เนี่ย ก็มาให้ดูกัน ปลูกฤดู ถือว่าผ่านช่วงเมษา มาแบบโหดเหมือนกันครับ กว่าจะได้ไม่ง่ายเลย ก็ใครสนใจก็ลองทักมาในเพจได้นะครับ เพจไร่แสงสุรีนะครับ ไลฟ์นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากที่มารับชมกันนะครับ สามารถชมย้อนหลังกันได้ครับ ใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ